วยเลย สวัสดียามเช้านะทุกคน ตื่นเช้ามาเอาบรรยากาศที่เกาะสมุยมาให้ชมนะคะ บรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้น สวยๆไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำแบบนี้เนาะไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอพระอาทิตย์ขึ้นเลย มาอยู่แบบนี้ก็ ดีเหมือนกันเนาะเหมือนกับพักผ่อนไปในตัวค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะคะเพื่อน สวัสดีค่ะ เช้าๆไม่ใช่โจ๊กนะ แต่เป็นกาแฟ มีแก้วกาแฟกินเลยกินแบบนี้นะคะเพื่อน วันนี้ก็อาการปกตินะคะเพื่อนไม่มีอะไร กักตัวเล่นๆไป นั่งชมบรรยากาศแก้เหงา สวัสดีค่ะเจ๊เกียว สวัสดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะเจ๊เกียว เป็นยังไงบ้างคะ ปีใหม่ทำอะไรกันเนาะ ทั้งนี้ปีใหม่อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเพื่อน ไม่เห็นเม้นต์นะคะเพราะมีเครื่องเดียว Wi-Fi ก็ไม่มี ต้องใช้ไอ้ Wi-Fi โทรศัพท์ ไม่ลืมเช่นกันค่ะ ไม่มีเวลาเลยเดี๋ยวนี้ มันไม่ใช่อะไรหรอก มันไม่มีเน็ต มันไม่ค่อยมี Wi-Fi ก็เลยไม่ค่อยได้ทักทายคุยกับใครนะคะเพื่อน วันนี้เห็นบรรยากาศดีก็เลยมาถ่ายให้ดู เจ๊เกียวสบายดีนะคะ สวยมากไปมันมืด ตอนนี้กักตัวอยู่ค่ะเจ๊เกียวกักตัว10 วันค่ะ 10 วันถึงจะได้ออก
อ้าว อ้าว ส่งไปให้ไปเลยส่งไปให้ก็ไม่ตรวจพอดี คือผมก็ตรวจอย่างนี้ รถขึ้น รถขึ้น ขึ้นแล้วอยู่ เฉยๆแล้ว โอเคแล้วก็ขับไปในไลน์หา ไปว่าอยู่ ไลน์ ไลน์ไลน์หมอ ไลน์ลุงเป็นไลน์ลุงเลย เออนะ ของไทย รถ เออ มีแต่บ้าน เก็บใส่กล่อง บู๊เนี่ย นี่ก็สะบัดเลย อย่างก็ตื่นไปเช็คบนหลังคา ไปหาเนี่ยเก้าอี้นั่ง มีสักชุด เอาไม้หนุนอยู่หน้าห้องเก่าได้ตรง มีอะไรใส่ คนความหา แค่นั้นแหละ ฟันเนาะฟัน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  ก็เลยเก็บของไว้อยู่ล็อกห้องก่อน สว่านตรงนี้ อืม มันมีใครเข้าได้กู
ขอบคุณค่ะเจ๊เกียวไม่เป็นไรค่ะ ตามสบายตามสบาย
ได้แล้ว ไปทำเล่นนะโอ้น่ารักกัน
โอ้ย
ว่าปิดปากปิดใส่ถุงมือกันแล้วเด้อ ว่า อยู่ โอ้ย2 วัน2 วัน พรุ่งนี้มื้ออื่นนี่แหละ ที่ห้า พรุ่งนี้ที่สี่พรุ่งนี้ที่สาม มื้อนะ แต่ว่าจะย้ายเลยอีก7 วันแล้ว จะย้าย
แล้วเอาเก็บตัวอยู่บ้านเด้อ
จะย้ายบอกว่าอยู่7 วันนะเหมือนกันน่ะมาทีหลังเพื่อนเหมือนกัน เอามาม่าไปให้แล้วก็ มาม่าก็กาแฟไปให้ เอาแค่ต้องกลับเหรอยะ เมื่อวานนี้ก็มาไม่ใช่น้อยนะ มาหลายคนนะ มาสองชุดนะ ชุดเช้าก็ชุดบ่ายนะ วันนี้ ทำกัน
โอ้
ไปอยู่คนเดียวไม่ได้ได้ แต่ว่าเขาจะไม่ให้คนไปไหนแต่ว่ากลับได้อยู่จะให้กักตัวอยู่บ้านอย่างน้อย3 วัน4 วัน เออห้ามไปไหนหรือว่าห้ามขายอีกว่าก็ได้ เออครบมือถึงเอาออกได้ เขาจะป่าเปล่าอย่างเดียว ถ้าว่าไม่ให้ออกนี่เขาคงจะไม่ให้อยู่ร่วมกันนะ เนาะ ดังนั้นเขาไม่ให้มาอยู่ร่วมกันหรอกนะ หรือก็ไม่แน่นะ เขา ไล่ไปถามยังมันมีกำหนดให้เขาอยู่ ปกติเรารู้ว่าเขาเต้าแบบนี้นะ แต่แทนที่จะให้เอา
สวัสดีค่ะน้องเนตร กำลังว่าจะลงแล้วนะเนี่ย 14-15 นาที สบายดีไหมคะ กล้องก็จะงกไปงกมา มุมมันไม่ได้ เอาบรรยากาศเช้าๆที่สมุยมาให้ดูนะคะเพื่อน เกาะสมุย เกาะสมุย ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีอาการอะไรเลยก็ เหมือนมีแค่เสลดติดคอนิดหน่อย ก็อาการทุกอย่างก็ปกติค่ะ มีแต่อาการที่ว่าอะไร เรียกว่าหิว หิวอย่างเดียว อยากกินนู่น อยากกินนี่ อยากกินนั่น ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกคน
นี่รู้สึกว่ายังหิวอะไรเลยเขา
ลุงพืชไปไหนลุงพืช ลุงพืชไม่ตื่นมาหาเลย
หมอก็น่าทำแล้วเนี่ย
อากาศดีดีอยากออกไปเดินทะเล แต่ก็ไปไม่ได้นะคะ ทะเลอยู่แค่เอื้อม
โอ้ยตกปี
ทะเลอยู่แค่เอื้อม แต่ก็ไปไม่ได้ ก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะเห็นแบบนี้บ่อยๆนะคะเพื่อน ก็นั่นแหละ ปกติก็ตื่นเกือบเที่ยง มาเที่ยวแต่ปกติก็ตื่นเกือบเที่ยงนะคะ พอดีได้กักตัวต้องตื่นมาวัดความดัน ตื่นมาวัดอุณหภูมิร่างกาย ตื่นมาวัด ออกซิเจนส่งทางพยาบาลนะคะ ใครเนาะ สวัสดีน้องพจมานค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาชมบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้น เช้าๆด้วยกัน ปกติเป็นคนไม่ค่อยตื่นเช้าเนาะ แต่มันมีเหตุจำเป็นต้องตื่น ก็เลยได้บรรยากาศแบบนี้มาให้ชม จะเอี้ยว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 ไปให้ดู เขาจะว่าไหม เป็นบรรยากาศ เป็นโรงแรมนะคะเพื่อนโรงแรมที่ป้าเข้ามาพัก ก็ ห้องพักห้องอะไรก็ดีนะคะเพื่อน บรรยากาศมันได้ ก็เลยทำให้เราไม่รู้สึกเหมือน โดนกักตัวนะคะ มีอาหารมีบรรยากาศดีๆให้นั่งชมมันก็โอเคอยู่
ตามมันเป็นสมอนนะเนาะ รู้ไปเรื่อยๆ
อีกวันนี้วันที่เท่าไหร่
ลาวเจ้ายังไป
อีก6วันนะคะ เดี๋ยวอีก6วันก็ได้ออกแล้ว วันนี้วันที่3เนาะ ออกวันที่9นะคะเพื่อน
มันอยู่เหนือแหละ
ออกวันที่ 9วันที่14
ไทยใหญ่นะ
15 16 ก็ต้องเดินทางกลับประเทศอังกฤษแล้ว
ไทยภาษาคนจีนก็ยังนะ
เป็นการมาพักผ่อนที่
เขาเรียกไทยใหญ่
ได้พักผ่อนจริงๆ
ไทยใหญ่นี่มันภาษาจีนภาษาเดียวกันนะภาษาไต้หวัน
มาค่ะ มาเที่ยวสมุย มาเที่ยวสมุย น้องพจมาน
เป็นไกลอยู่ไต้หวันเนาะไทยใหญ่นะ
ไม่ค่อยเห็นเม้นเลยเนี่ยอ่าน
อีฮอนี่แหละเรียกอีฮอ
ที่เกาะสมุยค่ะ ที่เกาะสมุยค่ะพี่โบ พี่โบสวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ
คนก็เฮานี่แหละไปรัวๆเนาะพอไปเห็นไปคุยกับเขา
อยู่ที่เกาะสมุย อันนี้เป็นสถานที่กักตัวครับพี่โบ
ไต้หวันก็คุย เป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นไอ เรียกว่าโรงพยาบาลสนามเนาะ
ฮอไทยใหญ่
โอ้ยอังกฤษก็จะไม่ได้ไทยก็จะแย่แล้วภาษาเนี่ย
ภาษาเดียวกันก็ ว่านะ ไม่ใช่ภาษาจีนภาษาจีนไทยเดียว
เอารีบๆทำพี่โบผ่านหรือยังคะ
ตาล้อนะคาเฟ่
ใกล้ผ่านหรือยัง
คาเฟ่ก็มึงคุยคาเฟ่นะเรื่องคนน่ะ
ช่วงนี้ไม่ได้เข้าไปทักทายเพื่อนๆเลยเพราะว่า เน็ตมันไม่ค่อยดีนะคะ มันไม่ค่อยมีเน็ต มันก็เลยใช้โทรศัพท์ได้เครื่องเดียว ขอบคุณค่ะเจ๊เกียว
ก็จะรุ่นเฮาแหละเป็น
กะว่ามาเมืองไทยจะได้ช่วยเพื่อนๆเนาะไม่ได้ช่วยเลย เน็ตช้ามาก ที่ไหนก็มีแต่เน็ตช้าๆ
อายุฮอด30แล้วบ่ อายุฮอด30แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวไปช่วยเร่งให้พี่โบ เดี๋ยวจะช่วยเร่งให้นะคะ เดี๋ยวให้ได้เน็ตก่อนที่สถานที่ไอ โรงพยาบาลสนามเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตให้นะคะ มันก็เลยยากหน่อย อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะมาดาม เป็นยังไงบ้างคะมาดาม มาดามดีว่า มาดามดีว่าเป็นยังไงบ้างคะอาการ มาดามนอนหลับไหมคะ นอนหลับไหมคะพี่มาดาม
เอ้านี่ไม่เห็นอ่ะกลัวนะ
มาดามไม่ไลฟ์สดบรรยากาศหน้าบ้านบ้างอะ อยากไปว่ายน้ำมากตอนนี้ร้อนมากเลยอะ ทางนี้ต้องตื่นแต่เช้าต้องตื่นมาวัดความดันส่งหมอ6 โมงเช้าแล้วก็6 โมงเย็น บรรยากาศ จะให้ดูอะไรนะคะเพื่อน คือมันยั่วยวนยั่วยวนมากเลยอะ เห็นไหม มันคืออะไร มันคือยอดตำลึง เดี๋ยวมันก็จะเสร็จป้านะคะ เห็นไหม ยอดตำลึงกลุ่มนี้เดี๋ยวมันก็เสร็จ เราจะเอามาลวกกินกับน้ำพริก รอน้ำพริกก่อน รอน้ำพริกก่อน เอาไปทำงานได้เหรอ ไปได้แล้วเหรอ โอเค โชคดีจ้า เอาพี่โบทางนั้นหนาวเหรอ ทางอีสานบ้านเราหนาวใช่ไหม มาดามดีว่าอยู่ทำงานเที่ยง อยู่ไปทำไมแต่เช้า โอ้ยบรรยากาศ อาทิตย์ที่แล้วน่ะสมุยหนาวนะพี่โบหนาวแล้วก็นั่นแหละทำให้เราเป็นหวัดเนาะอากาศมันเปลี่ยนอ่ะ มันหนาวแล้วก็ฝนตกแต่ทางเนี้ยสมุยร้อนเริ่มร้อนแล้วสมุยเริ่มร้อนแล้วฝรั่งก็เริ่ม เหมือนฝรั่งก็กำลังเดินทางไปนะนักท่องเที่ยวกำลังเดินทางกลับกัน พวกไหนที่ไม่ได้ตรวจก็รอดไปพวกไหนที่ตรวจแต่ว่าการเดินทางกลับของแต่ละประเทศเนาะ มันก็จะต้องตรวจ ไอ้ PCR ตรวจหาเชื้อ คิดว่าไม่น่าจะผ่านกันหลายคนเลยแหละ แต่ว่าเขาไม่ต้องกักตัวที่ โรงพยาบาลหรือว่าอะไรนะเขาสามารถกักตัวในบ้านเขาได้ แต่ว่าถ้ากลุ่มที่มาวันหลังจากวันที่21อ่ะ กลุ่มที่มาจากวันที่21ตรวจครั้งแรก1วันที่โรงแรมแล้วเนาะกักตัว1วันที่โรงแรม แล้วก็เนี้ยหลังจากนั้นก็7วันก็ตรวจอีกถ้าตรวจเจอก็ต้องกักตัวยาวเลยค่ะ แต่ถ้ากลุ่มที่มาก่อนเขาอาจจะได้ตรวจแค่ก่อนจะกลับบ้านเขาถ้าไม่ติด เขาก็ผ่าน กลับได้แต่ถ้าติดเขาก็ต้องกักตัวอาจจะต้องกักตัวในบ้านเนาะ ไม่ต้องมาตรวจหาเชื้อว่าเป็นอะไรตัวไหน ของป้านี่ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ อาการหวัดธรรมดาธรรมดานี่เองแหละ รถติดใช่ไหมพี่โบ บ้านเรารถติดเยอะใช่ไหม ที่แรกว่าจะไปอีสานนะแต่ว่ามันติดอยู่ช่วงมาถึงช่วงปีใหม่จะปีใหม่พอดีก็เลยคิดว่าไม่ไปดีกว่าก็เลยมาที่นี่เนาะ มาที่นี่ก็ได้ติดเกาะจริงๆว่ากลัวรถติด จะไปโคราชแล้วคราวนี้กลัวรถติดก็เลยตัดสินใจมาทางนี้ เลยไม่ถึงบ้านเลย ปีใหม่บ้านเราน่าสนุกเนาะ อิจฉาคุณได้กลับบ้าน ไม่กลับมาแล้วก็ยังไม่ถึงบ้าน เออ ไม่แน่อาจจะอยู่ต่อนะคะเพื่อน ก็ยังไม่ดู plan เลยว่าจะทำยังไงอะไร มันก็ติดหลายอย่างที่กลับไม่ได้ อาจจะอยู่ต่อ ก็อยากอยู่ต่อสักเดือนหนึ่ง โอ้ยไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ดีแล้วพี่โบอยู่บ้านดีแล้วเพราะว่า ตอนนี้เชื้อแพร่กระจายเยอะมากเลยมันติดง่าย อยู่บ้านดีกว่าปลอดภัยดีค่ะ อยากมีโมเมนต์นั้นนะอยู่บ้านแล้วก็ทำนู่นทำนี่กินกับพี่น้อง แต่ไม่ได้มีโอกาสแบบนั้นเลย มีสามีนักท่องเที่ยวเนาะ ก็ต้องเที่ยวกับเขาตลอด เดี๋ยว โอ้ sorry <laughs> เนี่ย put the mask on ตรงนี้เข้าบ้านนะคะ เขาไล่ เขาไล่ โอ้ย ต้องนั่งข้างนอกต้องใส่แมสนะคะ ต่อให้คุณอยู่บ้านคนละหลังคุณก็ต้องใส่แมสนะคะ เรื่องเยอะ ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อน เดี๋ยว พยาบาลมาด่า เดี๋ยวพยาบาลมาว่า สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีนะคะพี่โบ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ เจอกันเมื่อเวลาที่สะดวกนะคะ ช่วงนี้ก็จะไลฟ์บ่อยหน่อยเนาะ ขี้เกียจไม่นั่งถ่ายคลิป เพราะมันว่าง ก็รักษาสุขภาพนะคะทุกคน สวัสดีปีใหม่นะคะ